กาศการคัดเลือกทหารเข้ากรมรับใช้ชาติคึกคักมากเป็นพิเศษเพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงของเรานะคะต่อคิวเข้าจับใบดำใบแดงไม่ใช่ใครที่ไหนหนุ่มเบิ้ล
อืม ค่ะ อืม
ปทุมราชนักร้องลูกทุ่งที่กำลังมีชื่อมีเสียงในขณะนี้เพราะว่าเขาทำสถิติหนึ่ง หนึ่งวัน เอ็ม วี ของเขาทำสถิติได้หนึ่งล้านวิว
ขนาดนั้น แล้วตอนนี้เพลงเนี่ย เอ่อ ของเขาเนี่ย ตอนนี้ได้ไปกี่วิวแล้วเนี่ย
กำลังฮอตฮิตไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านวิวแล้วนะจ๊ะ เอ็มวี
โอ้โฮ
เพลงอ้ายมีเหตุผลอะ
ฮอต ฮอตจริง ๆ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะคือเจ้าตัวเนี่ยมีกำหนดเข้ารับการตรวจเลือกในวันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญบ้านเกิดของเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
ซึ่งตัวหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชเองค่ะตัดสินใจไม่ขอผ่อนผันลุ้นจับใบดำใบแดงท่ามกลางแฟนคลับจำนวนมากรวมถึงลูกทุ่งสาวคู่จิ้นร่วมค่ายธัญญาอาสยามนะคะ
อืม
ที่คอยไปให้กำลังใจแบบไม่ห่างเลยซึ่งเบื้องต้นจากการตรวจร่างกายนักร้องหนุ่มมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีผ่านการตรวจร่างกายทุกขั้นตอนแต่เมื่อถึงขั้นตอนของการจับใบดำใบแดงปรากฏว่าหนุ่มเบิ้ลจับได้ใบแดงค่ะ
นั่นล่ะ
ผลัดที่สองมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองจังหวัดอุบลราชธานีมีกำหนดเข้าประจำการในวันที่สามพฤศจิกายนนี้ค่ะโดยหนุ่มเบิ้ลเผยถึงสาเหตุที่ตัดสินใจขอวัดดวงจับใบดำใบแดงว่าเป็นเพราะตอนนี้ตัวเองไม่ได้เรียนต่อก็เลยตัดสินใจไม่ผ่อนผันละกันและเมื่อได้เป็นทหารก็คงจะต้องพักงานเพลงออกไปสักระยะหนึ่งนะคะซึ่งผลงานเพลงที่กำลังจะปล่อยออกไปนั้นก็คงจะต้องหยุดเอาไว้ก่อนรอดูตารางเวลาอีกทีพร้อมกับฝากถึงทุกคนที่ถึงวัยเกณฑ์ทหารว่าอย่ากลัวขอให้ภูมิใจในความเป็นไทยที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสรับใช้ชาติค่ะ
ส่วนตัวผมดีใจนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยแล้วว่าถึงได้ไม่ได้คือมันดีใจมันเหมือนกันมันสิ่งที่ดีมันมันคล้ายๆกันตรงที่ว่ามันเป็นการการร้องเพลงก็เหมือนกับการปกป้องชาติกันนะมันคือการปกป้องความสนุกปกป้องความสุขของคนดู การรับใช้ชาติก็เป็นการปกป้องชาติและก็เป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการทดสอบความเป็นลูกผู้ชาย ว่าคุณมีเต็มร้อยมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมมีความสุขทั้งสองด้านจะได้หรือไม่ได้ครับ
เฮ้ยดิฉันฟังแล้วขนลุกแล้วบอกเลยนะว่าประทับใจมากและต่อไปเนี่ยก็จะติดตามผลงานของเขาด้วย
ค่ะ อืม จ้ะ
ซึ่งทางด้านต้นสังกัดอย่างอาสยามก็เผยนะคะว่าพร้อมให้การสนับสนุนศิลปินในการรับใช้ชาติส่วนรายละเอียดหรือว่าคิวการทำงานต่างๆของเบิ้ลไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทผลงานเพลงหรือเดินสายขึ้นคอนเสิร์ตทางผู้ใหญ่คงต้องมีการปรึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะต้องบอกว่าสมชายชาติทหารจริงๆนะคุณคือพร้อมเสี่ยงแล้วก็เต็มใจที่จะเข้ารับใช้ชาติในครั้งนี้นะคะซึ่งต้องบอกเลยนะว่า
ค่ะ อืม ใช่คุณ อืม
ก่อนหน้านี้เมื่อสองปีก่อนเนี่ยก็มีการลุ้นแบบนี้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
มาริโอเมาเลอร์จำได้ไหมสีชมพูอมชมพูอะไรเป็นกระแสข่าวอยู่เหมือนกัน
ค่ะคุณ <chuckles> จ้ะ ค่ะคุณ
วันนี้เบิ้ล ปทุมราช
อืม
ได้เข้ากรมรับใช้ชาติแล้วนะคุณผู้ชมและเชื่อนะคะว่าถ้าเขาปลดประจำการ
อืม
แฟนๆก็จะรักและรอติดตามผลงานของเขาเหมือนกับ ดาราคนก่อนๆที่เคยเข้าไปรับใช้ชาติไม่ว่าจะเป็นชินชินวุฒิหลายๆคนเลยนะคุณ
ใช่ ค่ะเออคุณไม่ต้องกลัวหรอก เพราะหนุ่มเบิ้ลอะไรรู้ไหม เขาดังด้วยตัวเอง เพลงที่เขาแต่งออกมาเนี่ย
ใช่
อ้ายมีเหตุผล แล้วก็แต่งด้วยตัวเอง แล้วถึงทำให้เขาดังขนาดนี้
เออดิฉันเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าตัวเขาเองเนี่ย
อืม ค่ะ
โด่งดังก่อนที่จะมีผลงานคือโด่งดังมาจากใน
ใช่
YouTube เป็นนักร้องนักแต่งเพลงด้วยตัวเองก่อนที่จะมามีชื่อเสียงขนาดนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงเลยนะ
อืม อืม ค่ะ และยิ่งทำรับใช้ชาติอย่างนี้นะคุณ ต้องสนับสนุนกันต่อไปค่ะคุณ อ่าคนในบนไทยของเรานะ
อ่า
มีมากมายเลยนะก่อนหน้านี้มีใครใน
ใช่ก่อนหน้านี้มีพีทพัชระนะคะเจมส์มาที่เขาขอผ่อนผันขอไปเรียนต่อก่อนอ่ะก็ว่ากันไปนะคะ
ค่ะคุณ อืม อืม เออค่ะ